สวัสดีครับ ผมนายธนพล นนโต เลขที่ 18 ครับ วันนี้จะมาพูดเรื่องการติดตามประเมินผลการควบคุมภายใน 1. ความจำเป็นในการติดตามประเมินผลการควบคุมภายใน เนื่องจากสภาพแวดล้อมทั้งภายในและภายนอกขององค์การมีการเปลี่ยนแปลงไป เช่น มีการเปลี่ยนแปลงทางผู้บริหาร หรือการเปลี่ยนแปลงทางกฎหมาย 2. การดำเนินการติดตามประเมินผลการควบคุมภายในมี 2 ลักษณะดังนี้ 1. การติดตามผลในระหว่างการปฏิบัติงาน เป็นกิจกรรมที่อยู่ในการบริหารจัดการและการควบคุมการดูแลปฏิบัติงานตามปกติประจำวัน 2. การประเมินผลเป็นรายครั้ง การประเมินผลเป็นรายครั้งจะทำให้ประโยชน์ โดยเน้นไปที่ประสิทธิผลของการควบคุมภายในโดยตรงณเวลาใดเวลาหนึ่ง แล้วก็ 3. การวางแผนและดำเนินการประเมินผลการควบคุมภายใน คณะกรมการตรวจเงินแผ่นดินระบุให้องค์การจะต้องจัดให้มีการติดตามประเมินผลการควบคุมภายใน ทั้งในระหว่างปฏิบัติงาน และการประเมินผลควบคุมภายในเป็นรายครั้ง เพื่อให้มั่นใจว่าการควบคุมภายในได้รับการปรับปรุงแก้ไขให้สอดคล้องกับสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไป 4. ข้อแนะนำในการวางแผนและดำเนินการประเมินผลการควบคุมภายใน ซึ่งกำหนดในเอกสารแนวทางการจัดวางระบบการควบคุมภายใน และการประเมินผลการควบคุมภายในควรดำเนินการดังนี้ 1. กำหนดผู้รับผิดชอบ 2. กำหนดขอบเขตและวัตถุประสงค์ของการประเมิน 3. ศึกษาและทำความเข้าใจโครงสร้างของการควบคุมภายใน 4. จัดทำแผนประเมินผล 5. ดำเนินการประเมินผลควบคุมภายใน 6. สรุปการประเมินและจัดทำเอกสารการประเมินผล ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ